สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะฮะ วันนี้เรามาในของตัวแอปพลิเคชันที่หาเงินเข้าในของ True Money Wallet แบบฟรีๆนะฮะ ก็จะเป็นในของตัวแอป Fruit Time Match นะฮะ เราจะมาทำการหาเงินนะ แล้วก็จะพร้อมกับการถอนเงิน ห้าสิบ บาทด้วยนะครับ ถ้าเข้าไม่เข้า ค่อยว่ากันทีหลังเนาะ เรามาทำการถอนกันดีกว่านะว่าในของตัวแอปนี้ตกลงว่าถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อนะ โอเค เรามาทำการถอนเงินกันก่อนเลย มาตรงนี้กันเลยนะครับ นี่เมนูการถอน กดไปตรงที่ถุงเงินได้เลยนะฮะ ตรงนี้คือเมนูในการถอนนะ กดเข้าไปปุ๊บรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ กดเข้ามาแล้วเรามาทำการถอน ห้าสิบ บาทกันเลยดีกว่า ถอน ห้าสิบ บาทใช้ ใช้เหรียญนะครับ ประมาณหกล้านหกแสนเหรียญนะ ผมก็มีครบแล้วนะ สามารถถอนได้นะครับ แต่ตอนที่เราจะทำการถอนนะ เราต้องทำการใส่เบอร์หรือว่าผูกเบอร์เป็นเบอร์โทรของ True Money Wallet นะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงิน เบอร์โทร True Money Wallet เราก็ทำการใส่ตรงนี้ไปได้เลยนะ ขอย้ำนะว่าเราต้องใส่ให้ถูกด้วย มันไม่สามารถทำการแก้ไขได้นะครับ ใส่ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับ ต้องดูดีๆนะ โอเค ต่อไปเรามาทำการยืนยันในการแลกรับได้เลย ถ้าเราใส่เบอร์เสร็จแล้วเนาะ ก็จะมีช่องทางในการถอนก็คือ True Money Wallet กับการเติมเงินเข้าเบอร์มือถือ เอ เอส ดี Tag นะครับ แล้วก็ หนึ่งหกแปด นะฮะ ครั้งที่แล้วผมก็ได้ทำการถอนนะ ถอนไป สิบ บาทก็ถือว่าได้รับเงินแล้วนะครับ แต่ว่าในของส่วน ห้าสิบ บาทยังไม่ได้ถอน วันนี้จะมาทำการถอนนะฮะ โอเค มาทำการถอนกันได้เลย ใส่เบอร์โทรก่อนนะครับ ของ True Money Wallet เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินนะครับ พอเราทำการกดเข้ามาแล้วก็จะมีในของช่องนี้ ให้เราทำการใส่เข้าไปได้เลย อย่างเช่นว่ามันเป็นของ ศูนย์แปด หรือว่า ศูนย์เก้า เราก็ใส่เข้าไปได้เลยแปดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เพราะว่าหกหกนี้มันเป็นเลขศูนย์อยู่แล้วนะฮะ เราก็ทำการใส่แปดเข้าไปเลยได้เลยนะฮะ แล้วก็ทำการกดตรงนี้ไปนะฮะ โอเค พอเราทำการใส่เสร็จแล้วก็ต่อไปมากดจากเมนูนี้ ปึ๊บ เมนูนี้กดเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า กดเข้าไปแล้วรอเขาส่งในของรหัสนะครับ โอ ที พี มา ประมาณหกหรือว่าสี่ตัวนะฮะ สี่ตัว เขาส่งมาแล้ว เราก็ทำการใส่เข้าไปได้เลย เจ็ดสี่แปด อันนี้ของทุกคนมันไม่เหมือนกันนะ ปึ๊บ โอเค ใส่เบอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ถอน ห้าสิบ บาทได้แล้วนะครับ ต่อมาก็ทำการยืนยันในการแลกรับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บเขาบอกว่ารอการได้รับรางวัลภายใน หนึ่งถึงสาม วันก็คือรอประมาณ สาม วัน ข้างบนนี้ก็จะเป็นประวัติในการถอนนะฮะประวัติในการถอนของเราเลยกดไปดูกันได้นะฮะ นี่สถานะกำลังตรวจสอบในของ ห้าสิบ บาทที่กำลังถอน วันที่ผมถอนวันที่ เก้า เดือน หก เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีนะฮะ ดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันจะจ่ายไหมอันนี้ดูกันก่อน นี่ดูกันก่อนดูกันก่อนว่าในของตัวแอปนี้เขาจ่ายหรือเปล่า ก็เงินยังไม่ได้เข้านะฮะเงินยังไม่ได้เข้า พอเราทำการถอนไปนะครับ อืมเงินยังไม่เข้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาในของขั้นตอนในการหา เพชรนะครับเพื่อเอาไปแลกเงินซึ่งเพชรของเราก็จะอยู่ในของเมนู ข้างบนที่ผมขีดเอาไว้ให้ตรงนี้คือเพชรของเรานะฮะที่เอาไปแลกเป็นเงินได้นะฮะ มันจะมีเมนูก็คือเมนูเชิญเพื่อนนะครับเมนูเล่นเกมแล้วก็ เมนู เช็คอินหรือว่าล็อกอินนะครับและต่อไปก็จะเป็นเมนูวงล้อรายวัน และเมนูสุดท้ายก็คือเมนู ไปเล่นเกมปุ๊บนะ อีกเมนูหนึ่งคือเมนูเกมอื่นๆอ่ากดไปดูได้ มันไม่ได้ยากถ้าเราจะเชิญเพื่อนกดเข้าไปเชิญเพื่อน กดเข้าไปนะฮะตึ๊บนี่ตามนี้เลย ก็จะมีให้เราทำการนี่กดจากตรงนี้เข้าไปได้เลย เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้นนะครับทำการกดเข้าไปแล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์เชิญเพื่อนได้เลยนะครับ เมนูนี้ เนื่องจากว่าแอปนี้นะครับมันไม่มีการใส่รหัสแนะนำเนาะ ถ้าเราโหลดมาแล้วก็ให้เราถ้าเราจะเชิญเพื่อนก็คือให้เพื่อนทำการโหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ของเราเราก็จะสามารถทำการเชิญเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะมันไม่มีช่องทางในการใส่รหัสแนะนำนะฮะโอเค ตามนี้เนาะ เช็คอินนะครับก็จะมีให้เราเช็คอินแล้วก็รับเพชรต่างๆวงล้อปุ๊บนี่ก็หมูวงล้อลุ้นรับเพชร ดูวิดีโอก็จะได้เพชรมากขึ้นนะฮะแล้วก็เอาไปแลกเงินได้ ส่วนเมนูหลักๆก็คือเมนูเริ่มนี่ เล่นเกมง่ายๆครับไม่ได้ยากเล่นเกมง่ายมาก ง่ายๆนะเราก็แค่หาสีแดงสามอันมาปุ๊บนี่เห็นปะ สีแดงมาสามอันแล้วก็ กดไปเรื่อยๆหาสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ให้เป็นสามอันอะ จนกว่ามันจะหมดอะนี่นี่นี่ มีแค่นี้ฮะเล่นง่ายๆฮะ นี่เลย กดไวๆฮะง่ายมากเลยนะ ง่ายๆฮะไม่ได้ยากเลย นี่ฮะ นี่เลย อ่า ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ ปึ๊บปึ๊บ แค่นี้เองนะฮะ สบายสบาย นี่แค่นี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเราเล่นเกมจบก็ต่อไปก็ทำการกดได้รับ ได้รับเมนูข้างล่างนี้เลย ได้รับกดเข้าไป ปุ๊บ แล้วก็รอลุ้นว่าเราได้เพชรหรือว่าเราได้ทองนะ ปึ๊ดอ่าได้ทองอืมคือทองเนี่ยเอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราได้เพชรก็คือเอาเพชรไปแลกเงิน มันถึงจะได้นะ จะเล่นต่อก็ถับไปได้เลย นี่ถับไปก็เล่นต่อ เมนูก็จะอยู่ข้างล่างนี้ เมนูเล่นเกมก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะ นี่เมนูทองเมื่อกี้นะ ที่เราได้มา ปุ๊บกดเข้าไปดูได้ กดเข้าไปดูปุ๊บ อ่ะ กดไปแล้วฮะ เหมือนว่าจะกดไม่ได้หรือเปล่า อ่าทำไมมันกดไม่ได้อะไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ ก็กดจากตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ หน้าหลัก หน้าหลัก ถ้าเราจะกดกลับไปหน้าหลัก กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่หน้าหลักปุ๊บ ก็จะมาในของหน้านี้ อ่า มีแค่นี้นะครับ เมนูอื่นก็กดไปดูได้ เกมอื่นๆเนี่ย กดไปดูได้ ก็จะมีเกมอื่นๆมาให้เรา ดูปุ๊บ นี่เลย ตามนี้เลยนะฮะ นี่ โอเค มีแค่นี้ครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากเลยนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า ห้าสิบ บาทที่ผมถอนไปว่าได้รับหรือไม่ได้รับนะ ถ้ามันเข้า ถ้ามันจ่าย ใครที่จะเล่นต่อก็สามารถกด จากลิงก์ใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store และเล่นได้เลยนะครับ หรือถ้ามันถอนไม่เข้า ก็ไม่ต้องเล่นในของตัวแอปนี้แล้วนะ ถ้ามันถอนแล้วมันไม่จ่ายเงินนะ เขาบอกว่าให้เรารอภายใน สาม วันนะ เดี๋ยวผมรอกันก่อนว่าในของตัวแอปนี้มันจ่ายหรือเปล่านะ รอ สาม วันก่อนนะฮะ โอเค สวัสดีทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการถอนเงินไปในของตัวแอป FruitTilesMatch ตัวแอปนี้นะ ที่ผมทำการถอนไป ห้าสิบ บาทนะฮะ และผมยังไม่ได้มาเช็คเงินเลยว่า จ่ายหรือยังนะ ประมาณ สี่ วันแล้วนะ สี่ วัน ห้า วันพอได้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมถอนวันไหนไง เดี๋ยวที่แน่ๆก็คือผมถอนให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ที่ทุกคนดูมาเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าที่ผมทำการถอนเงินน่ะ มันจ่ายหรือยังนะฮะ ในของตัวแอป FruitTilesMatch นี้ กดไปตรงที่สกุลหรือว่ากระเป๋าเงินเนาะ เดี๋ยวเราไปทำการดูก่อนนะฮะ มาดูประวัติการได้รับเงินของเรากันก่อน อ๋อ แสดงว่าในของตัวแอปนี้มันจ่ายแล้วนะฮะ ที่ผมได้ทำการถอนเงินไป ห้าสิบ บาทนะครับ รายการได้รับสำเร็จแล้วเนาะ ผมถอนในของวันที่ เก้า เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสอง เวลา เก้านาฬิกาสิบสาม นาทีนะ วันที่ เก้า วันนี้ก็จะเป็นในของวันที่ สิบสี่ หรือว่า สิบสาม อันนี้หรือว่า สิบห้า นะ <laughs> ก็ผมได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าในของ True Money Wallet อ่ะมันเข้ามาวันที่เท่าไหร่นะ ใช้เวลาประมาณกี่วันนะฮะ อืม เข้ามาในของ True Money Wallet แล้ว เดี๋ยวเรามาดูในของรายการกันก่อน มาตรงที่รายการ อ่า รายการแล้วนะฮะ นี่เลย ห้าสิบ บาท ผมได้รับเงินมาแล้วนะ ห้าสิบ บาทนะฮะ ที่ผมได้ทำการถอนให้ทุกคนดู อ่า ในของวันที่ เก้า วันนี้ก็จะเป็นในของวันที่ สิบสอง ที่เขาทำการจ่ายเงินมาในของวันที่ สิบสอง ใช้เวลารอประมาณกี่วัน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ๋อ สี่วันนะ ถ้านับวันที่เราถอนด้วยก็ สี่ วัน แต่ถ้าไม่นับก็ สาม วันนะฮะ ตามนี้เนาะ ผมได้รับเงินมาแล้วนะครับ ห้าสิบ บาทที่ผมได้ทำการถอนไปในของตัวแอป FruitTilesMatch นะฮะ ถือว่ามันก็ยังจ่ายเงินอยู่ตามเวลาที่เขากำหนดก็คือเขาจะจ่ายมาภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะฮะ ก็ถ้าไม่นับวันที่ถอนก็ สาม วันเลยที่เขาจ่ายเงินมาเป็นที่เรียบร้อยนะของตัวแอปนี้สำหรับใครที่สนใจและมาทำด้วยกันก็สามารถทำด้วยกันได้นะ โดยการกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store และทำด้วยกันได้เลย แต่ใครที่ไม่อยากทำก็สามารถกดผ่านได้นะ ผมรู้สึกว่าในของตัวแอปนี้หาเงินค่อนข้างง่ายนะ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ แค่ผมทำการเช็คอิน แล้วก็หมุนวงล้อทุกวันแค่นี้ผมก็นี่ได้สี่บาทแล้วป่ะ แค่นี้ฮะ คือผมทำแค่นี้ง่ายๆ ผมไม่ได้ทำอะไรยุ่งยาก แต่ถ้าเราอยากให้ได้เงินแบบไวๆ ก็ไปเล่นตามเมนูที่ผมบอกเอาไว้เลยนะ แล้วก็ในของเมนูเกมอื่นๆตรงนี้ด้วยภารกิจตรงนี้ด้วยก็จะได้รับเงินเยอะเนาะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยละกันในของตัวแอป FruitTilesMatch นี้ยังจ่ายเงินอยู่นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ